ทักทายเช้าวันจันทร์นะคะ ทุกๆคน วันนี้ที่บ้านยายน้อยฝนตกนะคะ บ้านไหนฝนตกบ้าง แม่เปินของเราฝนตกแล้วนะจ๊ะทุกคน แต่ก็บ่ตกแฮงหรอกนะคะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนตอนตี 2กว่าๆ ตี 2 ครึ่งพี่น้อง เพราะว่ายายน้อยรู้สึกโตตอนตี 2 ได้ยินเสียงฝนลงเม็ดประมาณตี 2:30 นี่แหละ ประมาณนี้แหละทุกคน ตั้งแต่โน้นมาฝนก็ยังไม่เบานะคะ ว่าบ่เบาก็เบาแล้วล่ะพี่น้อง ฝนเป็นฝนตกเม็ดน้อย <coughs> ตกนาน ตกแช่ ตกนานก็บ่ทำให้ชุ่มชื่นอยู่นะคะ ทุกคนจ๋า เบิ่งน้ำในเรือ ไม่แน่ใจว่าคือน้ำฝนหรือน้ำในเขื่อนมันกระทบขึ้นมาใส่เรือพี่น้องเอ้ย ยายน้อยมาตักน้ำออกจากเรือจักหน่อยก่อน วันนี้ผู้ใดจะออก นี่สงสัยบ่มีไผออกดอก ถ้าผู้ใดออกเรือก็ระวังแน่เด้อทุกคนจ๋า ดูเรือนะ ดูน้ำนะคะนู่น วันนี้ลมแฮง น้ำเป็นน้ำ คลื่นเป็นม้วนม้วนม้วนมา ถ้าว่าแถวบ้านเขาจะเอิ้นคลื่นหัวหงอกค่ะทุกคน เพราะว่ามันขาวม้วนมา มันขาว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 มาเลยนะคะเนี่ย คลื่นม้วนนะคะ วันนี้ ลมแรงอันตรายนะคะสำหรับคนเดินเรือวันนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ ตอนนี้ก็ฝนก็ตกอยู่นะคะทุกคน แต่ลมแรงกว่าเรือ ลมแรงกว่าฝนจ้ะทุกคนจ้ะ ภูเขาของเรามองไม่เห็นเลย มื้อนี้คือสินานได้เห็นพระอาทิตย์อยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าบรรยากาศครึ้มเลยทุกคน แฮงบ่แฮงก็เบิ่งต้นไผ่จนว่าเอ็นพี่น้องเอ้ย นี่ลมรุนแรงจริงๆนะคะทุกคนจ๋า วันนี้มันท้องฟ้าครึ้มนะคะ ขนาดนี้ก็ 6 โมงหน่อยๆ 6 โมงครึ่งแล้วล่ะพี่น้อง ยายน้อยออกมานี่ได้ คลื่นมาเป็นลูกๆพี่น้องจ้า อุ้ย ขวดน้ำน้อยมาจากไหนเนี่ย ยายน้อยเอาน้ำออกจากเรือจักหน่อยก่อน เอ้า ผู้ใดมาเฮ็ดอันนี้เรือฉัน ฉันไม่ได้เอานี่ล็อกหางเรืออย่างนี้นะเนี่ย ใครมาทำอะไรกับเรือฉันเนี่ย สภาพก็ปกติอยู่นะคะ สภาพเครื่องเรือปกติ แต่หางเรือนี่ไม่ปกติ มีใครมาทำอะไรให้ฉันไหม ขวดน้ำน้อยนั้นที่เรือฉันไม่มีนะคะ แล้วมายังไง ฉันไม่เข้าใจแต่ก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยวไปเช็คสภาพตรงเครื่องเรือก่อนนะคะทุกคน สภาพแพก็ปกตินะคะ ไม่มีอะไรที่ผิดปกติ แต่โอ้โห ลมแฮงมากเลย ลมแรงไม่ว่า หนาวอีกต่างหากพี่น้องเอ้ย เบิ่งลม วันนี้งดออกหน้าน้ำนะคะ ทุกคน ลมแรงมากเลย เดี๋ยวยายน้อยจะเดินไปเบิ่งแพอยู่พี่น้องจ๊ะ แต่ตอนนี้ลมแฮงหลาย